ข้าวเหนียวที่เราจะเอามาทำ ข้าวเหนียวมูน ที่จะกินกับมะม่วงน้ำดอกไม้นั้น เขาจะมีวิธีการทำ อันลึกลับซับซ้อน สูตรของใครก็ของใคร แต่เขาหารู้ไม่ ว่าสูตรท้าวไซย คำเลาะนั้น เหนือโลก หลังจากข้าวสุกได้ที่เราก็มีกะทิชาวเกาะ ราดหัวมันลงไป ถ้าคนอื่นเขาก็จะเอามูลมูล แต่อันนี้มันระดับ เชฟตุ๋ย วี ไอ พี ของกระจอกไร้สาระไม่ให้เข้ากระเพาะ คุณดูสิ มันไม่ใช่มูลธรรมดา มันซุปเปอร์มูล แต่ไฟแรงไปหน่อย หรี่ไฟ เนี่ย นัว นี่คือเกลือโรยลงไป อย่าใส่มากมันจะเค็ม แค่นี้มันก็เป็นตะกินแล้ว น้ำลายแตกโค แล้วมาแล้วมาแล้วข้าวเหนียวมะม่วงอร่อยที่สุด ตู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 ดูครับดูท่านผู้ชม เชฟ เชฟกุ๊กตุ๋ยนะครับเชฟกุ๊กตุ๋ยหน้าตาออกมาเป็นอย่างนี้นะครับข้าวเหนียวมะม่วงเชฟกุ๊กตุ๋ย แล้วก็ยังมีกะทิ เพิ่มมาราดอีกนะครับ เดี๋ยวท่านจะรู้ว่าไผเป็นไผ